นี่นะครับ Xiaomi Mix Flip เปิดตัวในไทยอย่างเป็นทางการพร้อมให้ทุกคนได้เป็นเจ้าของกันแล้วนะครับ มือถือจอพับนะครับ ไซส์จอด้านนอกนะครับ ขนาด สี่ นิ้ว ไซส์จอด้านในนะครับ ขนาด หกจุดแปด นิ้ว แล้วก็สั่นตรงกลางนะครับ ลื่น สะดุดน้อยมากนะครับ นี่เลยนะครับ กล้องด้านหลังนะครับ ความละเอียด ห้าสิบ ล้านทั้งคู่ทั้งคู่นะครับ นี่นะครับ ใช้ถ่ายรูปต่อตัวเองได้เลยนะครับ ชัดมากนะครับ ขนาดจับกำลังดีเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่าถ้าเกิดเรารับสายแล้ว จะเป็นประมาณไหนนะครับ นี่เลย ไว้เป็นเจ้าของกันนะครับ สามารถสั่งซื้อภายใต้ description ด้านล่างเลยนะครับ